สวัสดีนะครับวันนี้เช้าวันอังคารที่31สิงหาคมนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรา นำพวกเราในการ ออกไปทำงานและปกป้องพวกเราทุกคนนะครับจากโรคภัยโควิดวันนี้ที่เราจะมีโอกาสได้ อยู่กับพระคำของพระเจ้าเพื่อเรียนรู้ร่วมกันหนุนใจให้พวกเราอ่านเองและเราได้เรียนรู้อะไร ก่อนที่จะ ฟังและก็อ่านจากข้อความที่ผม นะ ให้ไว้นะครับ พระคัมภีร์เป็นประวัติศาสตร์แต่ต่างกับหนังสือเล่มอื่นในประวัติศาสตร์ทั่วไปนั่นคือพระคัมภีร์ได้รับการดลใจเขียนจากพระเจ้า และ พระคัมภีร์นั้นมีบทเรียนซ่อนฝ่ายวิญญาณจิตไว้และเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทุกคนที่อ่าน พระธรรมตอนนี้นั้นได้พูดถึง นะครับกษัตริย์สององค์กับหนึ่งแม่ทัพ กษัตริย์องค์ที่หนึ่งคือดาวิดนะครับ เข้มแข็งยิ่งขึ้นอยู่ในข้อที่หนึ่ง เพราะว่าเขาเป็น กษัตริย์ที่พระเจ้าทรงเจิมแต่งตั้งไว้เลือกสรรไว้กษัตริย์องค์ที่สองชื่ออิโบเชต ก็เสื่อมกำลังลงทุกที นะครับเพราะมนุษย์เป็นคนแต่งตั้ง อำนาจของเขา นะไม่ใช่มาจากพระเจ้า ข้อคิดที่ดีมากดาวิด มีเพียงเผ่าเดียว นะครับคือ ยูดาห์ติดตามดาวิดเท่านั้นคนน้อยกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับอิชโบเชตซึ่งมี11เผ่านะเกือบนะทั้งประเทศติดตามพวกเขาแต่ จำนวนคนไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญ มากเท่ากับ ว่า อำนาจนั้น มาจากพระเจ้า หรือมาจากมนุษย์ แล้วบุคคลที่สามคืออับเนอร์นั้นก็เป็นแม่ทัพ ตั้งแต่สมัยพ่อของอิชโบเชตเขาหลังจากซาอูลตายเขาก็นำตัวอิชโบเชตมา เจิมแต่งตั้งอิชโบเชตด้วยตัวของเขาเอง แล้วทำไมครับพระคัมภีร์ข้อที่6บอกว่าเขาทำตัวให้เข้มแข็งขึ้นหมายถึง มันเป็นภาพที่ขัดแย้งกันอิสราเอล นะอิชโบเชต กำลังเสื่อมลง แต่กลับตรงกันข้ามแม่ทัพอับเนอร์กระทำตัวให้เข้มแข็งหมายถึงเขาสะสมกำลังคนไว้ นะครับ สำหรับตัวของเขาเองวันนี้เรามาข้อคิด3คนด้วยกับกษัตริย์ดาวิดและครอบครัวครับ ในข้อที่2ถึงข้อที่5ได้พูดบรรยาย ไว้ถึงว่าเมื่อดาวิด จัดการเกี่ยวข้องรับการสถาปนาเรียบร้อย ปกครองเป็นกษัตริย์อยู่เหนือเอชโบ แล้วพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของครอบครัวของเขา ในพระคัมภีร์ตอนนี้ที่บันทึกไว้ แล้วก็ว่าเขาเองมีภรรยาหลายคนและมีลูก มากมายและเอ่ยชื่อ นะครับลูกนะ ของ ดาวิดเองด้วย นะ ผมเอง นะครับต้องให้ข้อคิดกับพวกเรานะครับ ประการที่ 1.1 คือพระคัมภีร์ไม่เคยสอนและสนับสนุน ให้มีภรรยาหลายคน หรือจะพูดว่าพระคัมภีร์สอนให้มีผัวเดียวเมียเดียว นะครับแต่สิ่งที่ดาวิดทำนั้น และ สิ่งที่กษัตริย์มักจะทำนั่นก็คือมีภรรยาหลายคน ตั้งแต่มนุษย์ ล้มลงในบาปมนุษย์ได้ประพฤติตัว ซึ่ง ผิด นะครับคำสอนที่พระคัมภีร์พูดไว้ เพราะว่าพระคัมภีร์ผูกพัน ผู้หญิงกับผู้ชาย ให้เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่ใช่ผูกพันผู้ชายกับผู้หญิง หลายคนให้เป็นหนึ่งเดียวประการที่ 1.2 ความทุกข์วุ่นวาย กับผู้ที่มีเมียหลายคน นะ ผลที่ตามมาถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ต่อ ไปที่จะกล่าวถึงครอบครัวของดาวิดเต็มไปด้วยความทุกข์และความวุ่นวายและการสูญเสีย ผมยกตัวอย่างนะครับ อัมโมน นะซึ่งเป็นพี่ชาย คนหนึ่ง ที่เกิดจากบุตรของอาหิโนอัม นะครับก็ข่มขืน นะครับ น้องสาวของตนเองซึ่งมาจากต่างมารดาที่ชื่อทามา โอเคนะครับ ต่อมานะครับอับซโลม ซึ่งเป็นพี่ชายของทามาน ก็ฆ่าแก้แค้นฆ่าอัมโมน นะครับเสียชีวิต เกิดการฆ่ากันในพี่น้อง และไม่เพียงเท่านั้นต่อมาอับซโลมเนี่ยก็คิดจะฆ่าแม้กระทั่งพ่อของตัวเองคือดาวิด เพื่อยึดอำนาจ ในการที่จะเป็นกษัตริย์ และเหตุการณ์ต่อมาในใกล้ชีวิตช่วงสุดท้ายของดาวิดก่อนเสียชีวิตอาโดนียา นะครับก็คิดกบฏ เพราะดาวิดแต่งตั้งโซโลมอนเป็นกษัตริย์ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกเราที่นี้สอนให้เรา พระองค์ไม่พระคัมภีร์ไม่เคยสนับสนุน ให้มีสาภรรยาหลายคนแต่นั่นเป็นคำ การปฏิบัติของมนุษย์เอง ที่จะเลือกที่จะทำข้อคิดประการที่สองก็กษัตริย์ นะอิโบเชตอยู่ในข้อที่6กับข้อที่11เขาเองเนี่ย ก็เสื่อมอำนาจลง พี่น้องถ้า กษัตริย์อิโบเชตน่าจะรู้ตัวดีว่าเขาเองเป็นหุ่นเชิด โดย ผ่านทางแม่ทัพของเขาที่เป็นชื่อว่าอับเนอร์เพราะอับเนอร์เป็นคน พาเขาหนี หลังจากพ่อของเขาคือซาอูลเสียชีวิต แล้วก็เจิมแต่งตั้งใช่ไหมครับอิชโบเชต เพื่อเป็นกษัตริย์ปกครอง แต่แท้ที่จริงคนที่มีอำนาจที่แท้จริง นะครับคือทำไมครับ คืออับเนอร์ พี่น้องอำนาจที่เราเองได้รับถ้าไม่ได้มาจากพระเจ้า มาจากมนุษย์แต่งตั้ง นะครับ จะไม่คงอยู่ถาวร และจะไม่มั่นคง ถ้าจะถามว่า อิชโบเชตรู้ดีไหมเขากำลังเดินอยู่ในทางที่ผิดเขารู้ดี แต่เขาก็ยินดีที่อยู่ในทางที่ผิดนั้น ทำไมครับ ยอมให้คนอื่น หรือยอมตัวเองเป็นหุ่นให้คนอื่นเชิด เหตุผลเพราะว่าเขา อยากจะได้ผลประโยชน์คืออำนาจนั่นเอง พี่น้อง เราเองนี่เนี่ย หวังว่าจะไม่ติดตามหรือกระทำบางสิ่ง หรือยินดีอยู่ในบาปบางอย่าง นะแม้ว่าเรารู้ว่า สิ่งที่เราเองทำ สิ่งที่เราเองกำลังชีวิตที่เราเองเดินอยู่ดำเนินอยู่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขัดกับน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่าให้เราเป็นเหมือนอย่างอิชโบเชตและในที่สุดก็ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า นะครับ ข้อคิดประการที่3คือแม่ทัพคนที่ชื่ออับเนอร์คนนี้นี่นะครับ ไม่ใช่ธรรมดา นะ เขามีประสบการณ์การรบมานาน ทหารอยู่ในอำนาจของเขา ครั้งหนึ่งเขาได้ทำความผิด โดยการล่วงประเวณีคือไปนอนกับ สนมคนหนึ่งของกษัตริย์ซาอูลซึ่งเป็นพ่อของอิชโบเชต นะ แล้ว นะครับเมื่ออิชโบเชตไปเตือนเขาเขากลับทำไมครับ ไม่ฟังและไม่เพียงแต่ไม่ฟังเท่านั้น คิดยังที่จะปราม นะครับ กล่าวหากษัตริย์อิชโบเชตด้วย นะ ผมเองอาจจะต้องอธิบายตอนนี้เพราะ การที่อับเนอร์เนี่ยทำเช่นนี้เพราะ อะไร นอกเหนือจากที่อับเนอร์ล่วงประเวณีที่ไปนอนกับภรรยาของ พ่อของอิชโบเชต มันมีมากกว่านั้น ในสมัยของพระคัมภีร์นะครับ การที่จะไปนอนกับภรรยาของคนอื่นที่เป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจมากกว่านี้เขากำลังแสดงตัวถึงการที่ยกตัวเองขึ้นที่มีอำนาจอยู่เหนือ คนนั้นๆหมายความว่าเขานอนกับภรรยาของซาอูลเขากำลังทำตัวเองให้อยู่เหนือ กษัตริย์ซาอูลหรืออยู่เหนืออิชโบเชตนั่นเองนั่นเป็นการประพฤติตัวที่ นะครับ คนในเวลาสมัยนั้นกำทำกันและ ก็เกิดขึ้นจริงนะครับตอนที่ อับซาโลมกบฏต่อดาวิด อับซาโลมเนี่ยก็นอนกับสนมของดาวิดตอนที่ดาวิด นะครับ หนีลี้ภัยทำไมครับ ออก ไปจากกรุงเยรูซาเล็มและทิ้งสนมไว้ แล้วไม่เพียงเท่านั้นอับเนอร์ก็ทรยศหักหลังที่จะขาย นะครับอิชโบเชตด้วยพี่น้อง ชีวิตของ นะครับ อับเนอร์ที่เป็นแบบอย่างที่เรา ควรจะระมัดระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับอำนาจ เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศ นะครับในการกระทำผิด ทั้งสองนั้นเป็นการทดลอง ที่ทำให้หลายคนต้องล้มลงผิดพลาด ถ้าเราไม่ระมัดระวัง หนุนใจพวกเราทุกคนคริสเตียน ที่เราจะดำเนินชีวิต ที่อยู่กับพระเจ้าและพระคำ เพื่อเราจะได้มั่นคง และไม่ผิดพลาด ทั้งกษัตริย์ดาวิดในเรื่องครอบครัว และรวมทั้งแม่ทัพอับเนอร์ ในเรื่องของการล่วงประเวณี และเรื่องอำนาจ และรวมทั้งกษัตริย์อิชโบเชต ยังคงยืนหยัดยอม ให้คนอื่นใช้และเชิดเพื่อตัวเองจะได้ประโยชน์ผลประโยชน์ก็คืออำนาจนั้น ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพระองค์พวกเราทุกคนเพราะพระคำของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต